สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการประหารกันดีกว่านะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องราวการประหารมานานมากๆแล้วนะครับผม ถ้าจะให้ผมนึกเนี่ยว่าแบบการประหารไหนในประวัติศาสตร์โลกที่มันโหดมากๆเลยเนี่ยแบบว่าโหดเกินจะรับไหวเลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยความคิดแรกๆเนี่ยก็คงจะเป็นเบรเซนบูละมั้งการสร้างรูปปั้นวัวขึ้นมาแล้วก็จับคนใส่เข้าไปข้างในแล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาไฟลนรูปปั้นที่ทำมาจากโลหะทำให้โลหะมันร้อนเป็นเหมือนการย่างคนสดออกมาเลยแล้วแบบว่ามันก็จะเปลี่ยนเสียงคนกรีดร้องเนี่ยผ่านรูเล็กๆออกมาเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนเสียงร้องของวัวนะครับก็นอกจากคนที่ถูกประหารจะทรมานมากๆแล้วอ่ะคนดูเนี่ยก็ยังบันเทิงกับเสียงที่มันออกมาจากไอ้เจ้าวัวกระทิงนี้ด้วยแต่ทีนี้เองเนี่ยเรามาฝั่งเอเชียกันบ้างดีกว่าในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอการประหารที่โหดมากๆของทางฝั่งจีนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องการทรมานน้ำเปล่าเนาะซึ่งแบบว่าคนเนี่ยกลายเป็นบ้าไปได้เลยนะครับแค่โดนทรมานแบบนั้นเนี่ยแต่โอเควันนี้ไม่ได้มาพูดถึงการทรมานเรามาพูดถึงการฆ่าเลยดีกว่าเรื่องราวในวันนี้จะพูดถึงการประหารที่มีชื่อว่าหลิงฉือนะครับผมเป็นการประหารที่เรียกได้ว่าน่าจะโหดร้ายมากๆเลยนะครับแล้วจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าบางคนที่อึดถึกทนน่ะโอ้โหกว่าจะตายเนี่ยนานเหลือเกินน่ะต้องเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุดเลยนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเรามาฟังเรื่องราวของหลิงฉือกันเลยดีกว่าหลิงฉือนะครับผมเป็นรูปแบบการประหารแบบหนึ่งที่ใช้กันในจีนยุคโบราณนะครับผมคาดว่าน่าจะถูกคิดค้นมาในช่วงศตวรรษที่10นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงที่อยู่ในยุคที่เรียกว่ายุค5ราชวงศ์จากนั้นเนี่ยก็มีการใช้ต่อกันมาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงปี 1905 ในยุคของราชวงศ์ชิงเลยนะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมบางตำราเนี่ยก็บอกว่ามีคนเนี่ยถูกประหารที่บันทึกเอาไว้นะอันนี้ไม่ได้รวมถึงที่มันเก่าเกินจนบันทึกไม่ได้แต่ที่บันทึกเอาไว้เนี่ยมีประมาณ70คนที่ถูกจัดการด้วยวิธีนี้ไปและมี14คนเนี่ยที่แบบว่าอึดถึกทนมากๆตายช้ามากๆนะครับผมแล้วพวกเขาทรมานเป็นอย่างมากแล้วทำไมถึงยิ่งตายช้ายิ่งทรมานเลยครับเพราะว่าการประหารด้วยวิธีหลิงฉือเนี่ยมันก็มาตามความหมายของมันเลยนะครับหลิงฉือเองเนี่ยนะครับผมมีความหมายตีความออกมาได้ว่าความตายอย่างช้าๆหรือว่าการแล่เนื้ออย่างช้าๆครับใช่เลยครับมันคือการแล่เนื้อนักโทษออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับผมโดยนักโทษเนี่ยก็จะถูกจับมัดเอาไว้กับเสาไม้ครับแล้วผู้ประหารเนี่ยก็ค่อยๆเอามีดที่คมเนี่ยเอามากรีดออกไปทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยจนนักโทษเนี่ยค่อยๆตายไปนั่นเองซึ่งคิดดูมันไม่ได้จงใจมาแทงปุ๊บกูตายเลยมันค่อยๆกรีดทีละนิดเอาเนื้อออกไปหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงซึ่งอย่างที่บอกไปจากบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์ของจีนที่บอกว่าบันทึกเอาไว้70คนเนี่ยแล้วมี14คนที่ตายช้ามากๆเขาบอกว่าไอ้14คนที่ตายช้ามากๆเนี่ย ถูกแล่เนื้อออกมาเนี่ยเป็นพันครั้งเลยนะครับคือมันแล่ออกมาทีละกระจ๋อยกระจ๋อยจริงๆอ่ะแล้วก็ค่อยๆแล่อย่างบรรจงไปเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรไม่ตายใช่ไหมไม่เป็นไรก็แล่ต่อไปเรื่อยโดนไป300แล่แล้วโอ้โหยังไม่ตายเลยเนื้อหลุดออกมาจะทั้งตัวอยู่แล้วไม่เป็นไรค่อยๆแล่ต่อไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนนักโทษเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ขาดใจตายไปเองโดยเขาบอกว่าเวลาเริ่มการประหารแบบหลิงฉือเนี่ยนะครับผมเขาจะเริ่มจุดแรกเนี่ยเริ่มจากการมาแล่หัวนมออกไปก่อนอันนี้เป็นจุดแรกจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆตัดพวกกล้ามเนื้อออกไปเนี่ยคือแบบกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมันไม่ทำให้เราตายทันทีถูกไหมมันไม่เหมือนการตัดอวัยวะออกไปเนี่ยอันนี้อาจจะตายอย่างรวดเร็วแต่การมาตัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันทีละนิดทีละนิดบรรจงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจากรายงานเนี่ยเขาบอกว่าค่อยๆแล่เนื้ออย่างเนื้ออกอย่างเงี้ยจะถูกแล่ออกมาอย่างบรรจงจนเห็นโครงซี่โครงของข้างในเลยจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมาแล่ตรงมือมาตัดตรงมือตรงขาบ้างตรงแขนบ้างตัดไปเรื่อยๆครับผมถ้าไม่ตายใช่ไหมอันสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นหัวนั่นเองครับเพราะมึงตัดทุกส่วนไปหมดแล้วอะไม่รู้จะตัดตรงไหนแล้วครับผมก็เหลือแต่หัวแล้วถูกไหมก็ค่อยๆมาขึ้นมาตรงหัวนั่นเองครับซึ่งโทษประหารที่มันรุนแรงแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันเกินรับไหวหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เอามาประหารทุกคนนะครับผมมันจะเอามาประหารเฉพาะในกรณีของนักโทษที่ก่อคดีร้ายแรงมากๆมาตัวอย่างก็เช่นการก่อกบฏหรือว่าการสังหารเจ้านายตัวเองบ้างหรือว่าการสังหารหมู่อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือต้องเป็นโทษหนักมากๆเนี่ยถึงจะโดนประหารแบบนี้แล้วก็การประหารแบบนี้เองเนี่ยก็จะเอามาประณามในที่สาธารณะด้วยนะก็คือจะมาประหารกันสดๆโชว์ให้คนดูเลยนะครับผมแบบว่าทำให้คนเนี่ยเกรงกลัวแล้วก็เป็นการประจานนักโทษไปด้วยว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันทำผิดทำชั่วมาเยอะมากๆการประหารในลักษณะนี้เองเนี่ยนะครับผมนอกจากจะสร้างความทรมานแล้วนะก็ยังมีความเชื่อแบบสายมูเตลูด้วยนะครับก็คือตามคติความเชื่อแบบขงจื้อเนี่ยเขาเชื่อกันว่าร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่มอบมาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยตายแบบร่างกายเสียหายพิกลพิการไม่ครบส่วนเนี่ยนะครับผมคนที่ถูกประหารแบบนี้จะมีความเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกนั่นเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เลยถูกให้มันเป็นการประหารที่โหดมากๆแล้วก็ใช้กับคนที่ก่อคดีที่มันร้ายแรงสุดๆเท่านั้นเพราะว่าทรมานทั้งชาตินี้แล้วก็ไปยันชาติหน้าด้วยเลยครับมึงไม่ต้องไปผุดไปเกิดกันเลยจากบันทึกต่างๆเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่านักโทษส่วนใหญ่ที่โดนประหารด้วยวิธีนี้นะก็จะเสียชีวิตลงอย่างรวดเร็วนะครับผมแบบว่าไม่เกิน15นาทีแหละคนส่วนใหญ่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวละสิ้นใจตายดีกว่าแต่คนที่แบบว่าถึกทนมากๆเลยเนี่ยนะครับผมก็อาจจะอยู่ได้นานเป็นหลักชั่วโมงเลยหรืออาจจะเป็นวันหรือหลายวันเองก็มีเหมือนกันนะครับจากข้อมูลที่ระบุเอาไว้เนี่ยบอกว่ามีคนที่ทนบาดแผลได้มากถึง 3,000 ครั้งเลยนะครับแล่เนื้อไป 3,000 ครั้งเนี่ยยังไม่ตายเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันประหารโหดขนาดนี้ครอบครัวของคนที่โดนประหารเนี่ยก็มักจะหาทางในการที่จะมา ยัดสินบนให้กับเพชฌฆาตหน่อยให้ช่วยรีบๆฆ่านักโทษหน่อยได้ไหมคือไม่ต้องช่วยให้รอดชีวิตหรอกแต่อย่าให้ทรมานเลยแบบเอ้ยแทงพลาดเผลอแทงไปโดนหัวใจอุ้ยตายเลยอะไรแบบนี้ดีกว่าหรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการให้เสพฝิ่นก่อนที่จะโดนประหารเนี่ยโอ้จะได้รู้สึกเมาลอยไปเลยไม่ต้องมารู้สึกถึงความเจ็บปวดเพราะว่าฝิ่นเองเนี่ยเวลาเราใช้มันปุ๊บนะเราจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บเลยอย่างเวลาไปรบในสงครามเนี่ยเขาก็จะมีฝิ่นไม่ให้ทหารได้ถูกไหมถ้าโดนยิงเนี่ยเอาฝิ่นปักปุ๊บโอ้โหวิ่งต่อได้เลยลืมความเจ็บปวดไปเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในระหว่างการประหารก็จะมีการติดสินบนในลักษณะนี้อยู่ซึ่งนอกจากทางจีนเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีข้อมูลว่าไอ้การประหารแบบเล็งฉือเองเนี่ยก็ยังแพร่กระจายออกไปตามพื้นที่บริเวณรอบๆอย่างเวียดนามด้วยนะครับผมซึ่งก็มีการบันทึกหลักฐานอะไรต่างๆกันเอาไว้นะครับก็นับได้ว่าเป็นการประหารที่โหดสุดๆนะครับผมเป็นหนึ่งในการประหารที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์เลยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ